ไม่รู้เป็นอะไรนะ หรือว่าผมเสียงหล่อไม่รู้นะ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีคนส่งไมโครโฟนมาให้ผมรีวิวเยอะเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่มีตัวแรกเข้ามาหลังจากนั้นมีตามเข้ามาตรึมๆเลยนะ จริงๆผมคิดว่าเสียงตัวเองก็ค่อนข้างจะเป็ดนะ ไม่ได้หล่อเท่าไหร่ แต่ก็ไอเสียงแย่ๆผมนี่แหละ มันน่าจะทำให้แบบโชว์ประสิทธิภาพของไมค์ได้ดีที่สุด เพราะว่ามันจะได้ออกมารู้ไงว่ามันจะออกมาทุ้มสักแค่ไหนนะครับ หลักๆแล้วนะครับวันนี้นะฮะเป็นไมโครโฟนจากแบรนด์ Comica นะครับซึ่งปกติเวลาผมรีวิวไปเนี่ยมันจะเป็นไมโครโฟนแบบพวก gaming ใช่ไหมแต่ว่าแบรนด์ Comica เนี่ยมันก็ไม่ใช่แบรนด์สำหรับ gaming gear นะครับแต่เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าระดับค่อนข้างจะ professional ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจริงๆในคำว่า gaming กับไม่ gaming เนี่ยมันไม่เกี่ยวกันหรอกครับมันเป็นแค่ในเรื่องดีไซน์ต่างๆนะครับคุณภาพภายในของตัวไมค์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวไมค์ล้วนๆนะครับเรื่องหน้าตาไม่เกี่ยวกันนะครับรหัสตัวนี้นะครับก็คือ STA-U2D นะครับหลักๆแล้วนะครับมันก็จะมีไมค์แบบตัวเดียวกันอ่ะแล้วก็มีขาตั้งให้เลือกอยู่หลายประเภทนะครับราคาของแต่ละตัวก็จะไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับประเภทของขาตั้งว่าคุณใช้แบบไหนแล้วมันเหมาะสมกับคุณมากที่สุดนะครับตัวที่ผมได้มาเป็นยังไงก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวเราค่อยแกะให้ดูกันแล้วกันนะครับตัวนี้เขาบอกมาเลยนะว่ามันคือ Studio Quality นะครับมันเป็นเกรดระดับ Studio เลยก็คือเป็น Professional นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วหน้ากล่องอะไรต่างๆก็อาจจะเชื่ออะไรมากไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูคุณภาพจริงๆเลยดีกว่านะครับอ๋อสีที่ให้เลือกเนี่ยมีสีดำกับสีขาวนะครับภายในเลยครับ อย่างแรกที่จะเห็นนะครับก็คือตัวไมโครโฟนตัวนี้มัน packing มาค่อนข้างจะดีเลยนะครับก็ดูเกรดมาค่อนข้างโปรหน่อยนะครับแกะออกมาฮะก็จะเห็นไอ้บ้องตัวนี้นะครับซึ่งมันก็คือตัวไมโครโฟนนั่นแหละฮะอันนี้เดี๋ยวขอวางไปก่อนนะครับแล้วก็ตัว mounting นะฮะที่ยึดกับตัวไมโครโฟนแล้วก็จะเป็นไอตัวที่มันกันด้านหน้ากันในพวกเสียงป๊อปจากลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่เป็นแบบไอพวกผ้าทั่วๆไปนะแต่ว่ามันจะเป็นตะแกรงโลหะเลยนะครับเรื่องการเสียงป๊อปไม่แน่ใจว่าจะสู้แบบผ้าได้ไหมแต่ว่าเรื่องความทนทานเนี่ยแบบนี้มันใช้ได้ยาวๆก็คือตลอดอายุการใช้งานของไมโครโฟนคุณเลยก็ว่าได้นะครับอื่นๆก็มีอะไรอีกนะครับด้านล่างฮะ จะเป็นอุปกรณ์ mounting เพิ่มเติมนะครับซึ่งตัวนี้หน้าตาบอกได้เลยนะว่ามันดูดีมากนะครับหัวเป็นทองเหลืองอย่างดีนะครับแล้วก็แกนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นโลหะ เป็นโลหะนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับนี่เคาะไปนี่เจ็บมือเลยนะครับงานดีนะฮะต่อมาก็จะเป็นตัวแท่นนะครับผมคิดว่าตัวนี้ฮะมันน่าจะเป็นสินค้าที่แบบว่าเน้นวางบนโต๊ะมากกว่านะครับไม่ได้หนีบโต๊ะเพราะว่าก็คือมันเป็นตัวที่ขาตั้งแบบวางบนโต๊ะถ้าคุณอยากได้หนีบโต๊ะมันก็มีอีกตัวนึงที่แบบหนีบโต๊ะเช่นเดียวกันนะฮะ ไอ้ขาตัวนี้ครับ โลหะทั้งดุ้นอีกแล้วนะครับนี่คือโลหะทั้งหมดนะครับที่คุณเห็นเนี่ยแล้วก็จะมีขารองที่เป็นยางกันลื่นซ้ายลื่นขวานะครับคุณภาพก็ตามเกรดของสตูดิโอนะครับเนี่ยคุณฟังนะ มันหนักมากๆนะครับเนี่ยถ้าคุณตกใส่หัวนี่คือหัวแตกแน่นอนนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยมันคือนี่นะครับเป็นสาย USB นะครับซึ่งก็จะเป็น USB-C to C and A นะครับตัวนี้ก็คุณก็สามารถใช้ทั้ง2อย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเข้าไอ้พวกคอมสมัยใหม่ที่มีแต่ USB-C หรือว่าถ้าไม่มี C คุณก็ใช้ A ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนความยาวนะครับก็ประมาณ2เมตรนะครับผมไม่ได้วัดเป๊ะๆนะแต่ผมวัดจากความสูงของผมเนี่ยอันนี้ก็น่าจะอยู่ได้ที่2เมตรนะครับเหลือเฟือนะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับประกอบไอ้ตัวนี้ให้เป็นร่างก่อน ประกอบร่างเสร็จแล้วก็จะมาประมาณนี้เลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยมันน้ำหนักของตัวมันดีมากเลยนะครับ ขาเนี่ยหนักนะครับ แล้วก็ไอ้ฐานของเขาเนี่ยเป็นฐานที่โอเคเลยนะ ถ้าคุณนึกไม่ออกมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยฮะ ไอ้ตัวฐานมันเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเชือกไนล่อนอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับทำหน้าที่เป็นกันสะบัดเนี่ย เวลาคุณโยกเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้ไมค์มันให้ตัวได้ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งการให้ตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าถ้ามันให้ตัวไม่ได้แล้วขยับเนี่ยมันก็จะมีเสียงกระแทกกึกกักกึกกักซึ่งการกระแทกเล็กนิดเดียวของตัวไมโครโฟนเนี่ยครับมันก็จะเข้าไปที่ตัวไมค์แล้วนะครับไอ้แบบนี้ก็คือออกแบบมาเพื่อป้องกันการนั้นเลยนะครับ ส่วนไอ้ pop filter ทางด้านหน้าของเขาเนี่ยฮะมันก็ติดเข้าไปเลยนะจะใส่มุมไหนก็ดันเข้าไปแค่นี้ก็ล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะแต่ละส่วนของตัวไมค์กันบ้างดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะบอกว่าไมค์ตัวนี้มันเป็นไมค์ที่คุณภาพดีสูงกว่าพวกเกรด gaming อยู่พอสมควร เพราะว่าทั้งดุ้นของเขาเนี่ยมันเป็นโลหะนะครับจะมีพลาสติกแค่ตรงบริเวณที่จับบางส่วนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขอเวลาถอดแป๊บหนึ่ง ตัวไมโครโฟนนะครับมันก็จะติดตั้งแบบไหนก็ได้อย่างที่บอกไปนะครับโดยที่คุณจะเอาไว้ด้านนี้ห้อยลงมาจากด้านบน หรือว่าตั้งขึ้นไปจากโต๊ะก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูปุ่มอะไรต่างๆก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับหลักๆแล้วนะครับด้านบนเนี่ยมันก็เป็นตัวรับเสียงเลยนะครับจากบริเวณตรงนี้นะฮะเป็นโลหะทั้งหมดนะครับแบบเคาะดูแล้วรู้ว่าของดีอะฮะตรงบริเวณนี้นะครับมันจะเป็นพื้นที่สำหรับการจับนะครับไม่ได้ออกแบบมาให้บิดแต่อย่างใดแต่ว่าพอคุณจับตรงนี้แล้วมันก็จะเข้ามือมากกว่านะครับปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นปุ่มแบบ capacitive นะครับก็คือเป็นปุ่มสัมผัสที่คุณต้องใช้แบบมือกดลงไปครับใช้อะไรแข็งๆกดลงไปเงี้ยไม่ได้เพราะว่ามันเป็น capacitive นะครับด้านบนนะฮะจะมีตัว mute microphone นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น sound preset mode นะครับซึ่งคุณก็สามารถ circle ได้นะครับระหว่างโหมดพูดทั่วๆไป podcast streaming หรือว่าโหมดร้องเพลงนะครับไมค์ตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบนะครับจริงๆแล้วไอ้ capacitive touch แบบนี้ครับผมก็ไม่ค่อยชอบนะเพราะว่ามันถ้าเราไม่มองจริงๆเราไม่สามารถกดได้เพราะว่ามันไม่มี feeling ของการสัมผัสตัวปุ่มแต่ว่าข้อดีของมันเลยนะครับก็คือตัวไมโครโฟนเนี่ยสมมุติเวลาคุณใช้งานมันอยู่เนี่ยครับแล้วคุณแบบต้องการจะกดแบบ on the fly ก็คือคุณกำลังพูดอยู่ถ้ามันเป็นแบบปุ่มจริงๆคุณกดลงไปเนี่ยไอเสียงกิ๊กมันจะเข้าไปในตัวไมค์นะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันเป็น capacitive นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะไม่ได้เข้าไปในตัวไมค์อันนี้แหละฮะประโยชน์ของเขานะครับลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีการปรับตัว gain ของไมโครโฟนนะครับแล้วก็จะเป็นตัว volume ของมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์ที่นี้ก็จะเป็นรูปหูฟังนะครับก็คือคุณสามารถเสียบหูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงที่คุณกำลังพูดอยู่ได้นะครับและเหนือจากนั้นก็มีปุ่ม RGB นะครับซึ่งกดแล้วมันจะเปลี่ยนไฟ RGB ตรงบริเวณนี้นะครับเอฟเฟกต์อันนี้ก็มีมาให้เยอะพอสมควรนะคุณสามารถกด cycle ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับแต่ว่าความสว่างมันก็ไม่ได้สว่างเท่าไหร่นะครับเอาง่ายๆมันก็เน้นว่าประมาณสวยงามพอเห็นนะครับไม่ได้แบบส่องสว่างให้โต๊ะอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าการจัดวางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยครับคุณก็ควรจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับเพราะว่ามันเป็นไมค์ cardioid condenser นะครับก็จะเน้นการรับเสียงเข้าทางนี้นะฮะและ pop filter ก็ควรจะหันไปในทางนี้ทางเดียวเช่นเดียวกันฮะ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันเลยนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ที่ให้มาผมว่าเป็นเกรดที่สูงจริงนะครับ ทั้งในเรื่องของสาย USB นะครับที่มีไอตัวนี้มันเป็นโช้คมานะครับ เพื่อป้องกันแบบสัญญาณ noise อะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ไมโครโฟนก็ค่อนข้างจำเป็นนะ เพราะว่าสัญญาณรบกวนนิดนึงมันก็อาจจะเกิดจี่หรือว่ามีฮัมอยู่ในพื้นหลังแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ รู้สึกได้นะครับว่าการเสียบ USB ต่างๆเนี่ยช่องมันแน่นแบบ เนี่ยมันเวลาเสียบต้องกดแรงจริงแล้วเวลาถอดเนี่ยมันก็ไม่สามารถดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับ ต้องตั้งใจถอดก็ดีนะครับ แน่นจะได้ไม่เกิดอาการช็อตอาการ spark นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้แน่นแล้วฝั่งนี้ก็แน่นเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ USB A จากที่ลองเสียบเข้าไปเนี่ยคือแบบเนี่ยต้องออกแรงในการกดเข้าไปแล้วสายเนี่ยมันก็จะไม่มีการหลวมเลยแม้แต่น้อยนะครับ จริงๆแล้วบางคนอาจจะคิดว่าสาย USB มันก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปลองใช้สายดีๆแล้วเนี่ยมันจะแน่นกว่า แล้วก็ไม่มีอาการแบบตึงดึงตึงดึงตึงดึงอะไรอย่างนี้ ปกติเวลาถ้าสายห่วยๆที่คุณใช้เนี่ยมันจะมีแบบหลุดใส่หลุดใส่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่พวกของแพงๆเนี่ยมันไม่มีอย่างนั้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงกันดูนะครับ ปัจจุบันนี้เสียงที่คุณได้ยินก็เป็นเสียงของ Rode Wireless Go 2 นะครับ เป็นไมค์ติดเสื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นไมค์ที่ได้รับความนิยมเป็นมาตรฐานอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งแบบระดับ professional หรือว่ายูทูบเบอร์มือใหม่ด้วยราคาประมาณแบบ 10,000 บาทบวกลบอะไรอย่างนี้ ก็เป็นไมค์ที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเราก็สับมาเป็นไอตัว Comica STD U2 ตัวนี้กันบ้างนะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราไม่ได้มีการเปิดโหมด preset อะไรเลย แม้แต่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ยินเสียงที่เป็น basic ที่สุดของตัวไมค์นะครับ ระยะการนั่งก็ห่างประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับ แต่ว่า gain ของตัวไมโครโฟนเนี่ยผมปรับอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ ก็จะได้รับเสียงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูคู่มือแล้วก็เปลี่ยนไปแบบตาม Sound Preset อะไรต่างๆบ้างนะครับ ไอการแบบไม่มีไฟตรงปุ่มนี้มันก็จะเป็นแบบโหมดธรรมดานะครับ พอคุณกดเปลี่ยน Sound Preset นะครับปุ๊บเว็บแรกนะครับมันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยจะกลายเป็น Podcast Mode นะครับ คุณลองฟังดูว่าเสียง Podcast Mode ในที่นี้เป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งสีเขียวอันนี้ก็คือ Streaming Mode นะครับ เป็นยังไงครับ คุณภาพของ Streaming Mode มีเสียงที่แตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่านะครับ และสุดท้ายนะครับ เสียงอันนี้นะฮะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ ก็จะเป็นโหมดร้องเพลงนะครับ ร้องเพลงในที่นี้ก็ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยนะ อันนี้ก็คุณภาพเสียงของผมเป็นยังไงก็ลองฟังกันดูแล้วกันฮะ
ก็จากที่ลองฟังเมื่อกี้นะครับก็จะเห็นว่าโหมดธรรมดามันก็ให้เสียงที่ไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรนะครับแต่พอไป Podcast Mode เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันมีความทุ้มของเสียงที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยเวลาคุณฟังนานๆเนี่ยคนเสียงเป็ดๆแบบผมเนี่ยมันก็จะทำให้ดู
น่าฟังมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือแบบมันจะนวลหูอะแล้วต่อมาเป็นพวก Streaming Mode นะครับ Streaming Mode ก็จะดูแล้วเคลียร์มากขึ้นนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นไอโหมดร้องเพลงนะครับ มันก็จะมีเหมือนเป็น verb เข้ามา มันมีเสียงสะท้อนนิดนึงทำให้คนที่ร้องเพลงเสียงเป็ดๆเพี้ยนๆของผมเนี่ยอาจจะมั่นใจว่าความเพี้ยนของเสียงคุณเนี่ยมันจะลดลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่โหมดธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะลองให้ฟังนะครับ ระหว่าง
โหมดร้องเพลงกับโหมดธรรมดานะครับ มาเริ่มที่โหมดธรรมดากันก่อนฮะ อันนี้เป็นบทเพลงที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยนะครับ ร้องไม่เพราะยังไงก็ขออภัยนะครับ ถ้าไม่พอใจก็ปิดหูกันไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอให้เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน เดี๋ยวมาลองโหมดร้องเพลงกันบ้างนะครับ ว่ามันจะเพี้ยนน้อยลงขนาดไหนนะฮะ เอาเลยฮะ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอให้เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
ก็โดยรวมแล้วนะครับไม่ว่าไมค์จะดีหรือไม่ดียังไงแต่ถ้าคนร้องมันเฮงซวยแบบผมเนี่ยครับมันก็ไม่ได้มีคุณภาพอะไรที่ดีขึ้นมานะครับเพียงแค่รู้สึกว่าไอ้เสียงที่มันร้องหลงไปหลงมาเนี่ยมันก็อาจจะ หายไปบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ฟังแล้วไม่ชอบไอ้ reverb ที่เสียงสะท้อนสะท้อนแบบแนวแบบไมค์งานวัดสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่ามีฟีเจอร์ให้มานะครับถ้าไม่อยากใช้อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ฮะ
ทำพฤติกรรมเสี่ยงคุกกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาใช้ชีวิตปกติกันบ้างนะครับ ในบ้านทั่วไปไม่ใช่เรือนจำนะครับ อันนี้ก็จะมีการทดลองเสียงนะครับ ว่าเสียงรบกวนทั่วไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณก็ลองนะครับ อันแรกจะเป็นเสียงหมาเห่าใน background นะครับเนี่ยผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับว่าเสียงหมาเห่าเนี่ยมันสามารถเข้ามาได้ใน background หรือเปล่านะครับ และการตัดเสียงเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าไมค์เนี่ยออกแบบมารับจากทิศทางด้านหน้านะครับ ไม่ใช่ด้านข้างนะครับ แต่ว่าหมาเนี่ยจะเห่าอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ หมาเห่าไปแล้วนะครับ มาฟังแมวร้องกันบ้างนะครับ แมวร้องเป็นยังไงนะครับอ่ะลองฟังกันดูนะครับ แมวตัวนี้กำลังถูกลูบหัวอยู่นะครับ มันก็จะร้องด้วยความสุขนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเสียงมันเข้าไปหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นยังไงฮะ ลองฟังกันดูนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียงที่ปวดหัวปวด head ใครหลายคนนะครับ ก็จะเป็นเสียงเด็กทารกร้องนั่นเองนะครับ สมมุติว่าคุณกำลัง stream อยู่แล้วลูกของคุณเนี่ยกำลังแหกโวยวายอยากจะกินนมนะครับ คุณก็ลองดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ เข้าไปรบกวนการ Podcast หรือว่าการ stream ของคุณอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ทดลองฟังกันดูนะครับ เสียงเด็กเนี่ยจะค่อนข้างแหลมนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันชนะเสียงผมหรือเปล่า
ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับไมค์ตัว Comica STD U2 ตัวนี้นะครับมันก็เป็นคุณภาพไมค์ที่อัปเกรดขึ้นมาจาก gaming ระดับหนึ่งนะครับหลักๆแล้วก็จะมีพวกฟีเจอร์ที่มันเป็นแบบ Sound Preset เข้ามานะครับก็แล้วแต่คนนะส่วนตัวผมคิดว่าด้วยโทนเสียงเป็ดๆแบบผมเนี่ยการปรับไปเป็นโหมดของการ Podcast มันจะทำให้ฟังง่ายมากขึ้นและสำหรับบางคนที่เขารำคาญเสียงเป็ดๆแบบผมเนี่ยเอาจริงๆนะผมฟังตัวเองยังรำคาญเลยนะครับก็ไอโหมดเนี้ยจะทำให้มันฟังแล้วนุ่มหูมากขึ้นนะครับส่วน Streaming Mode เนี่ยผมคิดว่าการทำให้เสียงมันเคลียร์ขึ้นแล้วก็เวลาการแบบ Stream เนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงความเป็นจริงของผู้พูดมากขึ้นซึ่งเสียงเป็ดๆอย่างผมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับโหมดนี้เท่าไหร่นะครับส่วนไอโหมด singing โหมดร้องเพลงเนี่ยครับมันก็จะเป็นไม่มีอะไรนะครับแค่เพิ่มการ reverb แบบเสียงสะท้อนเข้ามาแบบเวลาคุณเข้าตู้คาราโอเกะครับคุณร้องแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันอาจจะมีการสะท้อนเสียงปรับ reverb เข้ามาเพื่อช่วยสำหรับคนที่เสียงหลงไปหลงมาแบบผมนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะแต่ว่าคนฟังก็รู้แหละครับว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่มันช่วยเข้ามาคล้ายๆ auto-tune อะไรอย่างนั้นนะครับถ้าคนที่เขาร้องเพลงดีจริงๆเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้พวกโหมดนี้อะไรแต่อย่างใดนะครับอยากให้เสียง original มากที่สุดก็ไม่ต้องกดโหมดอะไรนะครับโดยที่อย่างที่ผมบอกไปครับเวลาคุณกดเนี่ยฮะมันก็จะมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไฟนะครับตรงนี้อย่างที่เห็นว่าถ้าเปิดอันนี้ก็จะเป็นพอดแคสต์นะครับอันนี้ก็จะเป็น streaming gaming อะไรอย่างนี้นะครับและอันนี้ก็จะเป็นโหมดการร้องเพลงนะครับส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับสุดท้ายแล้วนะครับคุณภาพเป็นยังไงคุณต้องตัดสินด้วยตัวเองนะครับในเรื่องของไฟ RGB นะครับอย่างที่บอกไปไม่ได้สว่างอะไรมากเนี่ยมองในกล้องแทบไม่เห็นเลยนะครับมันเป็นบาร์เล็กๆเพิ่มความสวยงามเพิ่มธีมของไมโครโฟนเท่านั้นไม่ได้ส่องสว่างออกมาแต่อย่างใดนะครับเอฟเฟกต์ก็มีให้ปรับอยู่ตามที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือปิดเปิดแล้วก็มีแบบเปลี่ยนสีแล้วก็วนไปวนมาแค่นั้นเองนะครับก็เป็นเอฟเฟกต์ basic ของ RGB นะครับโดยรวมแล้วนะครับราคาเป็นยังไงผมก็ยังไม่ทราบนะครับแต่เดี๋ยวว่าจะใส่ไปใน description ด้านล่างแล้วกันแต่ที่แน่ๆนะครับไมค์เกรดที่มันสูงขึ้นมา gaming เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ไมค์ที่ราคาประหยัดอะไรแต่อย่างใดเรียกได้ว่าเป็นคุณภาพที่อยู่ใน range ราคาระดับกลางขึ้นไปแล้วกันนะครับกับคุณภาพเสียงประมาณนี้ลองตัดสินใจกันดูครับ